เปียโนก็มีนะคะ อันนี้นะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเรียกพนักงานนะคะ มาเช็คให้ลูกค้าได้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง Lucky Home สำโรงทีวีนะคะ ร้านของเรานะคะเปิด 10 โมงเช้านะคะ ปิด 6 โมงเย็นนะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปชมโซนเครื่องเสียงนะคะ LH Audio นะคะ วันนี้นะคะโซนเครื่องเสียงเปิดขายสินค้าล็อตใหม่นะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะ เดินมาด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นกีตาร์นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกีตาร์ก่อนเลย อันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่ลูกค้านะคะ เลือกแล้วนะคะ อันนี้ เห็นสายปะเนี่ย ก็จะมีโซนเครื่องเสียงนะคะ ก็จะมีลำโพงนะคะ แล้วก็กีตาร์นะคะ แล้วก็แอมป์นะคะ ชมกันเลยค่ะ ในส่วนของราคานะคะ ก็จะมีติดไว้แบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเครื่องเสียงนะคะ จะใช้ไฟ110นะคะ ลูกค้าสามารถลองไฟที่ร้านเราได้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหาแอมนะคะ อันนี้จะเป็นแอมยามาฮ่านะคะ ร้านเราก็มีนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถลองไฟก่อนซื้อได้นะคะ ต้องเช็คสินค้าให้ละเอียดนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อไปแล้วนะคะ ทางร้านไม่รับเปลี่ยนคืนนะคะ ลูกค้าต้องลองไฟที่นี่ก่อนค่อยซื้อไปนะคะ เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงของซันซุยนะคะ ราคาอยู่ที่ 3,500 นะคะ ตัวหัวเข็มนะคะ สามารถไปเอาที่พนักงานได้นะคะ ด้านหลังของเราก็จะมีอิเล็กโทรนะคะ แล้วก็เปียโนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเดินมาด้านหลังของโซนเครื่องเสียงได้นะคะ ทุกชิ้นนะคะ ลูกค้าสามารถลองไฟก่อนซื้อได้นะคะ สำหรับลูกค้าที่มองหาแอมกีตาร์นะคะ แอมเบสนะคะ ของร้านเราก็มีนะคะ สามารถสอบถามราคาเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ชื่นชอบเพลงนะคะ เพลงเก่านะคะ ยุค 90 หรือว่า 80 นะคะ สามารถมาดูแผ่นเสียงของร้านเราได้นะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ 300 บาทนะคะ แบบเก่ากว่านี้ก็มีนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นที่รองไฟสำหรับลูกค้านะคะ ทางร้านได้เตรียมไว้ให้นะคะ อันนี้นะคะทางร้านได้เสียบหม้อแปลงแปลงไฟให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชื่นชอบนะคะ เครื่องดนตรีหรือว่าเครื่องเสียงนะคะ เชิญมาที่ร้านเราได้นะคะ Lucky Home สำโรงนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ